สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่คือดอกเล็บเซฟนะคะหรือดอกเอ่อ ดอกที่ ดอกกวางตุ้งนั่นเองค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเขาจะบานดอกแล้วนะคะแล้วก็เอ่อมีเม็ดแล้วนะคะมีไม่ใช่เม็ดค่ะมีฝักมีเขาเรียกอะไรคะนี่ค่ะ งามงามค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอก กวางตุ้งนะคะเนี่ยค่ะในฟาร์มในที่นาเคยถ่ายให้เมื่อเมื่อ เดือนที่แล้วหรือเปล่าคะนี่ค่ะ สวยมากแล้วมันท่วมหัวนาแล้วนะคะมันมันส่องไม่เห็นแล้วนะคะนี่ค่ะ งามงามค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหน่าจะมองไม่เห็นแล้วค่ะเพื่อน งามมากเลย เนี่ยค่ะเป็นดอกกวางตุ้งนะคะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กนะคะใช้ทำน้ำมันนะคะเขาจะส่งเม็ดเขาเนี่ยค่ะเขาจะเกี่ยวแล้วเขาก็จะเอาไป เข้าโรงกลั่นน้ำมันนะคะเป็นสกัดเป็นน้ำมันพืชเด้อค่ะนี่ค่ะ ดอกเลฟเซฟนะคะ ต้นเลฟเซฟหรือว่ากวางตุ้งฝรั่งอ่า ที่คนไทยส่วนใหญ่เขาเรียกกันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ งามมากๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ แต่นาจะส่องให้ดู ตอนนี้มันบานไปเบิดแล้วนะคะเพื่อนๆโนน งามมากค่ะ ทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตาแต่นา ต่ำกว่าเขาต้นเขาค่ะทุ่งต้นเขาสูงท่วมหัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มันอยู่ข้างทางนะคะฟาร์มมันอยู่ข้างทางค่ะฟาร์มไร่เขาอยู่ข้างทาง ก็เลยแวะถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ นี่นะคะ งามมากเลยกินไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วละค่ะเพราะว่าเขาก็ไถหมดแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ งาม ไปนะส่องให้ดู อืม นี่ค่ะรถจอดอยู่ รถลุงจอดอยู่ <laughs> ให้ลุงจอดแล้วถ่ายถ่าย วิดีโอให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ค่ะ งามมากต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ดูใกล้ๆนะคะ เหมือนเม็ดเอ่อผักบ้านเรานั่นแหละค่ะนี่ นะคะ พอเกี่ยวแล้วเขาก็จะไปสกัดส่งเข้าโรงงานสกัดเป็นน้ำน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันดอกเล็บเซฟหรือ ดอกเอ่อภาษานี่ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคาโนล่าเนาะค่ะเนี่ยค่ะดอกคาโนล่าน่าจะใช่อะค่ะ สวยมากๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> มันที่ที่ที่เขายังไม่นี่กันเนี่ยอันนี้ก็คือเขางามแล้วนะคะก็คืองามสุดๆแล้วแบบนี้นะคะ ต้นเขานะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสองตรงต้นนี่ค่ะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะค่ะ ใบก็จะเริ่มนี่หมดแล้วนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากไปขึ้นไปที่สูงๆแล้วถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสค่ะ มันอยู่ข้างทางก็เลย แวะไปแวะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยมากเนาะ เดี๋ยวนะคะเอามุมสูงๆเดี๋ยวกล้องน่าจะถึงไหมนี่ค่ะ นี่ค่ะ วิวและบรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้ที่เดนมาร์กนะคะเพราะว่า อากาศหน้าร้อนเนาะค่ะ นู่นค่ะโอ้ยตะวันส่องตา เอาละค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกเล็บเซฟหรือต้นกวางตุ้งฝรั่งนั่นเองนะคะ หรือว่าคาโนล่าของ ภาษาอังกฤษนะคะนี่ค่ะ งามมากนี่ ลุงจอดรถรออยู่ตรงนู้นค่ะ <laughs> รอเมีย <laughs> คลิปนี้วันนี้ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล เด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะให้เราจะพาไปดูไปชมอะไรอีกเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะโชคดีมีความสุขนะคะ Summer Time in Denmark ค่ะคลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้านี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาจะลอง บ๊ายบายค่ะ